รสจัดน้ำข้นขมกลาง เผ็ดกลาง โอเคแล้วก็ต่อไป อันนี้เป็นรสจัดน้ำข้นขมกลางเผ็ดกลางเนาะ เอาคิดคิดไปแล้วเนาะร้อยห้าสิบเนาะ
เอาก้อยด้วยครับ
แล้วก็ต่อไปเป็นของไอ้เอาก้อยน้ำบ่ครับผมเดี๋ยวกำหนึ่งแล้วเดี๋ยวเขาเอา
ครับครับผมสวัสดีครับ
เอานี่ก้อนครับ เนาะครับ รสจัดน้ำข้นขมกลางเผ็ดกลางนะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้เป็นเป็นอะไรนะเมนูอะไรสูตร
รสจัดน้ำข้นขมกลางเผ็ดกลางครับเอานั่นพอเห็นแล้วครับ
เท่าไหร่ครับเนี่ยตัวนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบอย่างเดียวครับ
ครับผม
น้ำเอาน้ำหลายน้ำหน่อยฮะ
เอา กลาง
น้ำกลางน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดได้รสจัดน้ำข้น เผ็ดกลางขมกลางเนาะ น้ำข้อกลางเหมือนกัน อันนี้กลางตลอดครับผม
อันนี้กลางตลอดเลยก้อยเก้ยเราไม่เอาเลย
ครับผม อ่า
ก้อยด้วยครับ
เอาแล้วนี่ก้อยอืม
ก้อยก็จะสั่งเหมือนกัน
เราว่าจะเล่นมุกไอ้ก้อยแล้วหน่อยเยอะ
เล่นมุกไม่ได้เลยคุณ ผมกลางเผ็ด จัดหนึ่งสองสามหนึ่งสองครับ
นี่
เอาใช้กี่เกียร์ร้อยฟ้าไปเลยส่วนโอ้สุดยอด
เผ็ดเผ็ดรายการ
ว่ามันกี่เกียร์ธรรมดาเนี่ยใช้ให้ เกียร์ร้อยฟ้าว่าจะ ให้ก็ท่าซักงักเนาะ ต่อไปก็ดีกี่เกียร์ซักเด้อ จะเรียกในไอ้ว่า หาลูกจะ อ๋อมันตีดากมันโอ้มกับออกแล้วเนาะ หลงมุมหลงมองเนาะ โอ้ยบอก โอ้ย อยากอายกล้องเนี่ยบัดนี้เพิ่นว่าตีดากพะนะอันตีปาก ดากหุนดอกก้นหุงก้นหุง
สแกน
ภาษาอีสานมันก็เลยบอก บอกแบบภาษาอีสานเนาะ
เอาที่สแกนก็ได้ครับ
อันนี้ได้แล้วครับเอาก้อยเท่าไหร่ก่อน
ก้อยมีเท่าไหร่บ้าง
มีหกสิบแปดสิบร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยครับ
เอาร้อยหนึ่งครับ
โอ้ยรอเล่นรอเล่น
ร้อยร้อย ร้อยหนึ่ง
เอาร้อยเดียว เอาเอาเท่าไหร่ก็ได้เด้อถึงก้อยได้
ครับผม
อันนี้จะสองขีดกว่า
ครับ
ครับผมเก้าสิบบาทเอาห้อยบ๊อบ เอาให้ได้ร้อยเนาะ อันนี้เอาเนื้อไปเลยอันนี้ยังไงเนาะ อันนี้นี่สามสี่สิบสองเกินไปแล้วเนี่ยร้อยยี่สิบบาท
ครับ นี่
อาคิดไปร้อยเดียวก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้นี้คุยกันตกลงร้อยเดียวมันเกินไปก็ไม่เอาออกห้ามไปเลย
ตอนนี้ถ้าออกพระรามสองนี่รถจะติดไหมอ่ะพ่อค้า
อ่าพระรามสองตอนนี้ช่วงบ่าย วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ไม่แน่ครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นวันธรรมดาช่วงเด็กเลิกเรียนที่ไหนก็ติด
อ๋อ
แต่นี้มันเป็นวันวันอาทิตย์ช่วงบ่ายส่วนมากแล้วจะติดตลอดทั้งวัน
อ๋อ
เพราะว่าคนเข้าเที่ยวห้างเป็นบิ๊กซีพระรามสองเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ย ช่วงบ่ายๆรถจะเริ่มติด แต่ไปโล่งอีกทีก็หลัง หลังสองทุ่ม เอ่ออย่างก่อนนั้นเลยเนาะเมื่อกี้นี่ เอาน้ำถ้วยครึ่งเนาะเอาน้ำหลายบ่เอารสเปรี้ยวหรือรสขมนังละ เอาเปรี้ยวกลางเปรี้ยวจัดของเราจะมีอ่อน กลางรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางเนาะเผ็ดได้เนาะ โอเค น้ำถ้วยครึ่งน้ำถ้วยครึ่งรสจัด เผ็ดได้ อ่าครึ่งครึ่งได้น้ำข้น น้ำข้นน้ำถ้วยครึ่ง อ่าหอมหมดแล้วนะครับโอ้ยพ่อค้าขาดหอมเลยเด้อบัด ผู้ใดมีหอมก็ ผู้ใดมีหอมก็ขอหอมเลยเด้อ น้ำข้นเปรี้ยวกลาง เปรี้ยวกลางน้ำข้น ไม่ขมเนาะ เปรี้ยวกลาง น้ำก็อยู่ที่ประมาณน้ำเนาะ ชิมมาจ้า ชิมได้มีช้อนให้เด้อ มาชิมรสจัด เผ็ดจัด เปรี้ยวกลางน้ำข้นก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ อ่าร้อยหนึ่งน้ำถ้วยครึ่งแต่พ่อค้าแถมร้อยยี่ร้อยยี่ ร้อยยี่จะได้น้ำถ้วยครึ่งนะเกินร้อยขึ้นไปจะได้น้ำถ้วยครึ่งแต่ถ้าต่ำร้อยลงไปจะได้น้ำถ้วยเดียว แต่ถ้าลูกค้าขอก็ได้ อันนี้เป็นพิเศษ พิเศษนะ ร้อยซาวคิดร้อยเดียว ครับผม ครับผม แล้วก็ทอนเลย เอานั่งเดาก่อนเลย ครับผมอันนี้จะอยู่ที่ยังบอกว่าแปดสิบนะครับเอาแปดสิบบ่ นี่ครับประมาณนี้พ่อค้าก็
นี่
จะคิดจะ
คนอยาก คนอยากเห็นกิโลนี่พ่อค้าก็ถ่ายให้ดูนะตรงๆเลย
อ่า อันนี้นะ ถ้าสองขีดสองขีดก็แปดสิบบาทอันนี้อีกนิดนึง ก็แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะเพิ่มก็ได้จะลงก็ได้นี่คือคือแปดสิบบาทนะเลยเด้อ อันนี้เป็นแปดสิบบาทสองขีดเนาะ
รับชิ้นน้อยๆนี่เด้อ
ฮะ
ชิ้นน้อยๆอย่าเฮ็ดชิ้นใหญ่หลาย
กินน้อยๆนี่บอก
แอน
อ๋อเพิ่นเอา กินน้อยๆเอากินน้อยๆหน่อย เอารสไหนเอารสไหนกัน ผมบอก อันนี้เอาเป็นขมนะ เผ็ดกลางขม เผ็ดกลางขม อันนี้เป็น รสจัดเผ็ดกลางขมกลางมาเลยต้มไปเลยเนาะ ขมจัดเลยบอกบอกเรื่องขมขมเขาจัดไปเลยพระจันทร์ครับผมไม่เป็นไร อ่าทำความสะอาดให้ลูกค้าแป๊บ ครับ อ่ารสจัดเผ็ดกลางขมจัด แปดสิบบาทน้ำถ้วยเดียวเนาะ อ่า อ่า
ครับแม่ครับ
เผ็ดเผ็ดกลาง
เอาวุ้นเอาวุ้นมาให้กล่อง
รวมนะคะ
เอารวมมารวม
พอจะเพิ่มน้ำถ้วยเครื่องเลยเมื่อกี้นี้เพิ่มถ้วยเดียวน้ำข้นเนาะ
แล้วอันนั้นอะไรข้าวเหนียวข้าวเหนียวสังขยา ข้าวเหนียวสังขยาห่อด้วย
เอ่อหอมเริ่มเริ่มจะเริ่มจะหมดแล้วเนาะ
ครับ
ขออนุญาต ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อันนี้ได้เลย
วันนี้แบบ
อันนี้คือน้ำน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดกลางน้ำข้นขมจัด ไม่เปรี้ยวเนาะ
วันนี้เราถ่ายทำแบบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่
เอาแบบชัดๆเลย
ชัดๆเลยครับผม
สีไม่เบิ้ลนะวันนี้ไม่เบิ้ลนะยังไม่เบิ้ลยังไม่เบิ้ลเมื่อวานเบิ้ลน้ำปลาไปนะ
ไม่เบิ้ลครับผม โอ้โหเมื่อวานเบิ้ลน้ำปลาไปลูกค้าบอกว่าหากินไม่ได้เลย เดี๋ยววันวันจันทร์เดี๋ยวไปคิดบัญชี
อ๋อเดี๋ยวไปคิดบัญชีเนาะ
อ่าลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวไปคิดบัญชี
ครับผม
สำหรับอันที่เปื่อยก็ขายแล้วแต่อันที่ไม่เปื่อยก็มีนะอยู่ในนี้นี่ครับ
ครับผมอ๋อ
ก็รอคิวไป
แล้ววันนี้เราจัดวัตถุดิบมากี่โลเนี่ย
โอ้เยอะมากไม่อยากเล่าเลยครับ
เยอะเลยนะ
หลักสองหลักสาม ครับอ๋อเพิ่มเพิ่มเผ็ดนำเมื่อกี้นี่ก็เลยเอาเผ็ดจัดได้ป่ะเนี่ย เมื่อกี้นี่เอาเป็นเผ็ดกลางตอนนี้เป็นเผ็ดจัดที่บ่ รสจัดผมผมจัดเผ็ดจัดทุกอย่างจัดหมดน้ำข้นเนาะ ครับผม โอเค จ้าเอาก้อยโอ้ต้มโอ้ย วางเธอเลยอยู่กับว่าเห็นเลย เป็นไงบ้างเธอเลย
ราคาแยกถุงให้หน่อยนะคนละด้าน
อันนี้ อย่างนี้นะครับ ครับ
สวัสดีครับสวัสดีรอบสอง
สวัสดีครับผมสวัสดีรอบสองครับ
ครับผม
พ่อค้าก็ อ่าไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ร้อนเนาะ ก็เหงื่อออกเปียกเอเล่คือกันครับ
ครับผม
เอาเอา มันใส่มาได้บ้างอันนี้เจ้าผมกลางหน่อย ผมกลางเมื่อผมมาถ้าผมจัด ผมจัดนี่ผมย่างเด้าเลย หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับพ่อค้านับบ้างว่าสิบ แถมให้ผมเนี่ย ใช่แล้วใช่แล้วเลย ว่าว่ามาเสียน้องเบิ่งเอ้าแถมมาพริกให้แล้วบัดนี้ แถมยังกระแถมหมดเนาะว่าเดี๋ยวแถมเสียเบิด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองเอ้า กลางแล้วครับ นี่ก็เป็นเป็นน้ำจิ้มครับอันนี้น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอันนี้รสชาติแบบไหนอะเนี่ย
อ่าผมกลางครับผม
ผมกลางนะ
ครับ อันนี้ผมเคือง
เออผมผมอะไรนะ
ครับ ผมเคือง
ผมเข่งแปลว่าอะไรผมกลาง
ครับ ผมกลางอีสานนี่เครื่องครับ
อ๋อ
เครื่องนี่ก็ยุคกลางๆนะครับ
ครับผม
กันเพิ่นมาว่าพุ่นยืนอยู่เครื่องเครื่องมู่พุ่นมันก็ยืนอยู่กลางแล้วครับ ก็ก็คนอีสานเนาะก็เล่าเล่าหน่อยนึง บ้านเฮาเนาะ
อันนี้ขายดีเลยอ่ะดูแต่หมูเหมอหยิบกันไม่หยุดเลย
ครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับก็ลูกค้าก็บอกว่า เอฟ ซี ว่าอยากไปเจอแต่ท่าดินแดงทางนี้เป็นยังไงเนาะทางนี้ก็ไม่แพ้ท่าดินแดงนะครับผมเยอะกว่า
อ่า ครับผม
ทางนี้ลูกค้าก็น่ารัก น่ารักเป็นตาฮักแต่ช่างง่ายเนาะมาตั้งแถมมาอีกโอ้ยลืมเขานั่นเห็นบอจะลดกระโดดยิ้มยิ้มเจ้ามารอบหน้าออกเป็นมารีหนึ่งสองสามสามร้อยครับขอบคุณหลายๆครับผมแปดสิบหกสิบร้อย
แปดสิบค่ะ
เอาแปดสิบเนาะซอยจุส่วนมากพ่อค้าจะเริ่มที่แปดสิบเนาะเพราะว่าอย่างเพราะว่า
ค่ะ เอาเอาแต่เนื้อเพิ่นเอาแต่เนื้อค่ะ
เอาแต่เนื้ออ้อยต้อย
ค่ะ
โอ้ครับผมได้เลย
เอาแต่เนื้อค่ะ
เอาเป็นยังไงเนื้ออ้อยต้อยคือเนื้อวัวบ่
<laughs> อาซีแมนค่ะ
โอ้แปดสิบบาทเนาะครับผม
ค่ะ
นะบางคนบางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับว่า เนื้ออ้อยต้อยนี่มันเป็นยังไงนะครับ ก็กับเนื้องัวนี่แหละครับ บ่เป็นเนื้อหมูเนื้อสร้างไม่ทำเนื้ออ้อยต้อยครับ เนื้อวัวก็ไม่ใช่ ภาษาอีสานมันละคำเนาะครับเนาะ ใครใครใครฟังออกเนาะ ก็ซอยเปียในเด้อครับเด้อ
ลาบสุกเก็ดบ่ค่ะ
เฮ็ดเบิดครับผม
เออเอาลาบสุกน้ำเด้อค่ะ
เอาลาบชุกน้ำเอาซอยจูน้ำ
ค่ะ ค่ะ
ซอยจูอันนี้นี่เอาหลายปานไหนครับเจ๊
ซอยจุเอาแปดสิบ
บ่แม่นเอาเจ้าแม่เจ้าแม่เฮ็ดแล้วแปดสิบนี่
แก้ว เอาเปรี้ยว
เจียวส้มส้มจัดแล้วเนาะ
ละ เออร้านบอกว่าเปรี้ยวว่านะ
โอ้เอาเปรี้ยวโอ้หลานบอกเปรี้ยว
ค่ะ ค่ะ ร้านเป็นคนกิน
แบบหนึ่งได้ไงเด้อหันใจลึกๆไปเพิ่นกำลังสั่งเนาะ บ่โดนบ่โดนพ่อค้า พ่อค้าเร็วอยู่เนาะเออเร็วอยู่เนาะ
เร็วมาก
เร็วเร็วมากเลยมันเบามากเลยมันเอิน ท่าจนท่าจนขาแห้ง แบบนึงได้ไงเด้อเพิ่นอยากสั่งหลายแน่สี่สูตรห้าสูตรเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณ เพิ่นมาอุดหนุนเนาะเอาส้มแห้งมาซั่นเอาว่างแล้วเอาแจ่วส้มให้หน่อยเด้อ มีลาบ
ลาบซุกค่ะ
ลาบสุกหลายปานใด
ลาบซุกก็เอาแปดสิบคือกันค่ะ
แปดสิบนำกัน
บ่บ่เอาเครื่องในค่ะเอาแต่เนื้อคือกันค่ะ
โอ้โอ้ โอ้เอาแต่เนื้ออ้อยต้อยคือกัน
ค่ะ
แปดสิบคือกัน
ค่ะ
นะครับผู้ใดว่าอยากกินลาบงัวก็มาเอาเนื้ออ้อยต้อยก็ได้เด้อ
เออ
ไม่ใช่เนื้อวัวเนื้อหมูนะครับ อันนี้เนื้ออ้อยต้อย
อ๋อยต้อยนี่แปลว่าอะไรนะ
แปลแม่นอะไรยาย
ฮะ
อ้อยต้อยนี่แปลว่าจังไหน
แต่สิอ้อยต้อยเท่าตัว
จัก อ้อยต้อย อ้อยต้อยนี่แปลว่ายังไงครับเนื้ออ้อยต้อย
ทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ไหนเอ่ย
ที่มี
เอานี่นะ
ค่ะค่ะ
อันนี้นี่ร้อยหกสิบ เมมเบอร์สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาท
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ลาบนี้หกสิบบาทเอ้ยแปดสิบบาทกับไหนนี้อีกจุ้ยอีกแปดสิบบาทเป็นร้อยหกสิบร้อยหกสิบก็บวกร้อยหกสิบ
สามร้อยยี่สิบ
เป็นสามร้อยซาวเนาะ
ค่ะ
อ๋อนะเมื่อกี้นี้พี่เขาถามบอกว่าอ้อยต้อยแปลว่าจังไดมันจะครับ ถ้าเป็นภาษาอีสานวรรณกรรมก็อ่าคันห้าพ่อข้าแปดทิพย์จะซอยบอกในเด้อครับเด้อ
นายสรพันธ์เลยใช่ไหมคะ
ครับผมนายสรพันธ์สายจันทคามครับ
โอเคโอนแล้วนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับผม อ้อยต้อยเนี่ยก็หมายถึงว่าอ่าถ้าพูดกับ ถ้าเราเอาคำว่าอ้อยต้อยเข้าไปใส่เนี่ยเป็นภาษาอีสานเนี่ยอ่า ถ้าเป็นเนื้ออย่างเงี้ยก็คือเนื้ออย่างเดียวเลยล้วนๆเลยไม่เอาบ่เอาเรื่องอื่นมาแจม ถ้าพูดแบบเนื้ออย่างนี้นะ ถ้าเอาตับก็ตับอย่างเดียวเลยก็จะเป็นตับอ้อยต้อยเลย
อ๋อ
คำว่าอ้อยต้อยนี่ก็คือไม่เอาอะไรมาผสม
อ๋อ
จะเป็นอะไรก็ตาม
อย่างเดียว
ก็คืออย่างเดียวอย่างอื่นไม่เอา ถ้าเป็น ริ้วขาวอย่างเงี้ยก็ริ้วขาวอ้อยต้อยเลย
อ๋อ
ถ้ามีคำว่าริ้วขาวอ้อยต้อยเลย
อ๋อ
เอาอย่างอื่นใส่ไม่ได้ แม้แต่นิดเดียว ก็ประมาณนี้เนาะภาษาอีสานมันละคำเหนือ
เออ
คนละเร็วเนี่ยมัน เข้าเรียนเข้าหัวอยู่เลย ต้องแบบแบบนึงครับ อันนี้เอาสุกเนาะ
ค่ะ
ครับวันนี้มันผ่านมาแล้วก็เลยเอาอาทิตย์ไปก็ได้เนอะ
ค่ะ
นี่เอาอาทิตย์ไปแทน
ค่ะ
นี่ลูกค้าลูกค้ารู้ว่าเป็นวันอาทิตย์ใส่สีแดงด้วย
รู้ว่าวันอาทิตย์ใส่สีแดงมาแล้ว
<laughs>
<laughs>
บอกนะคนนี้เรียน
มาซื้อทุกอาทิตย์เลย
มาซื้อทุกอาทิตย์เลย
ค่ะ
ออกกล้องไหมลูกค้าออกกล้องไหม
ได้ครับ
<laughs> ลูกค้าเกินกล้องเลย
<laughs>
บอกบอกอยากบอกก็ได้ไม่อยากบอกก็ได้บอกได้เด้อ ถ้าอยากเป็นนางฟ้านี่เอาขมหรือเอาเปรี้ยว
เอาเปรี้ยวค่ะ
เอาเปรี้ยวไม่ขมเนาะ
ค่ะ
เปรี้ยวก็จะเป็นแบบนี้เนาะ
ชิมไหมลูกค้าชิมโชว์หน่อยนะ
อ๋อครับผม
เออไม่ชิมหรอกค่ะเขาทำอร่อยอยู่แล้วค่ะ
ไม่ชิมนะเขาทำอร่อยอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
หนึ่งครึ่งครึ่ง
เนี่ยมีคนสงสัยว่าไอ้สีขาวสองอันนี้คืออะไรบอกอีกนิดนึงครับ
อันนี้เป็นเกลือครับที่กำลังใส่นี่ครับ
ครับ
อันนี้คือชูรสครับผงนัวครับอันนี้พริก
ค่ะ
ครับผม
พริกได้เนาะเผ็ด
ได้ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ตามสูตรเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เอาสายฝนมาด้วย
ยัง
<laughs>
ยังไม่มา
ยังไม่มา
นี่ลงเม็ดแล้วลงเม็ดแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ ก็คือ อันนี้ เปรี้ยวกลาง เปรี้ยวกลางใส่เลือดน้ำข้นหน่อยจังหน่อยบ่ บ่ใส่
ไม่ค่ะ ค่ะ
แต่มันจะเป็นสุกเสียเด้อ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าใส่วันนี้ก็จะเป็นเป็นอาทิตย์
ค่ะ
อืม ตัวนี้เอารสชาติแบบไหนครับเนี่ย
รสจัดเปรี้ยวกลาง
รสจัด
รสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวกลาง
รสจัดเปรี้ยวกลาง
โอ้ยอยากชิมหน่อยว่ามันเข้มหมู่บ้านนี่เนี่ย หมู่บ้านนี่ลูกค้ามาพ่อค้าใส่ใส่น้ำปลาสองเทื่อว่าจัน แซ่บหลายเข้มแห้งหลายว่าจันกินก็ไม่ได้ ลอง
เออ
รักชิมหน่อย
ค่ะ
อยากอายเพิ่น
โอเค
ทำทำมาลืมนึกอ่ะ โอเคไม่ไงตอน
เออ
โอ้ยโอ้ย
อย่าลืมน้ำจิ้มเด้อค่ะซอยจุ
โอ้ไม่ได้เดินไป บอกทีนิดหน่อยได้อยู่มั้งเนาะ ไม่ได้เดินไปเลย
ซอยจุเอาน้ำจิ้มสองแบบได้บ่ค่ะ
จ้า
จ้าเอาสองแบบด้วยค่ะเอาขมกับเปรี้ยวค่ะ
จ้า เอาผมเบิร์ดแล้วบ่น้ำจ้อยจุ อันนี้ยังนี่ อันนี้สุกอันนี้อันนี้เนาะเดี๋ยวเอาสองเนาะเอ้าน้ำเปล่า เอ่อเดี๋ยวเด้อผมมีน้ำจิ้มเห็นกันเด้อ อันนี้ทางอะไรเนี่ย สี่สี่สิบหกร้อยหกสิบบาทครับ อันนี้ของของเจ้เนาะ ของเจ้าเนาะ ร้อยหกสิบบาท อ่าร้อยหกสิบบาท อ่า เอารถได้ครับ
เอาแบ่งไปสองถุงได้บ่ค่ะ
ได้ครับ
เออถุงหนึ่งเปรี้ยวถุงหนึ่งขมค่ะ
อันนี้บอก
ค่ะ
ได้เลยเนาะเป็นอย่างที่มาได้ ลูกค้าคือพระเจ้าพ่อค้าให้ได้เบิด
เอาค่ะอยู่นครพนมแม่นบ่
ยิ่งแนว จ้า
ค่ะอยู่นครพนมแม่นบ่
อยู่นครพนมโบเมียนครับผม แต่พ่อค้าจะอยู่จังหวัดหนองบัวลำพู ติดเขตจังหวัดเลยเด้อ ติดเขตจังหวัดเลยครับผม อ๋อพ่อค้าคือคนนครบ่ พ่อค้าไปอยู่จังหวัดไหนก็คือคนจังหวัดนั้นแล้วไปอยู่นครก็คือคนนคร พระเจ้าก็ว่าไปทางเหนือก็ว่าคือคนเหนือ
ร้านนี่
มาอาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วอาทิตย์ที่แล้วแซ่บบ่
แซ่บอยู่ค่ะ
แซ่บอยู่เนาะ อาทิตย์นี้มาเนาะมาดิเอาสองเอาสองเอาสองหม้อเลย ครับผมแล้วก็ รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางที่แม่นบ่เผ็ดได้บ่
เผ็ดได้อยู่
เปรี้ยวกลางคือเปรี้ยวจัด
ผมตัวงวดก่อนน่ะ
เอางัวบ้านเอาผมบ่
ค่ะ
จำได้แต่หนาเนาะสีงามๆบัดนึง อ่าอันนี้เอาน้ำอย่างละถ้วยเนาะจัน
ค่ะ
หรือเอาถ้วยกอง
อันนั้นเอาไอ้เปรี้ยวค่ะ
อันนี้เอาเปรี้ยวกลาง
ค่ะ
อันนี้เอาขมกลาง
ค่ะ
โอ้เอาทั้งขมทั้งส้ม
ผมแพ้ตาย
หมู แม่นบ่เห็นได้บ่
ได้นิดหน่อยค่ะ
ผมแปดตายผมอย่างเดาเนี่ย
ผมตายเพราะเอาเรื่อง
แม่นบ่ ผมตายเพราะเอาเรื่อง
อ่าจานนี้ต่อนะผม
ผมย่างเดา อันนี้เราจะมาเริ่มต้นกันที่เปรี้ยวก่อนเนาะ เปรี้ยวน้ำข้น
บอทอดแล้ว
เปรี้ยวกลาง รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลาง ครับสวัสดีครับแม่ อ่ารสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลาง อ่าบ่เผ็ดปานไหนเนาะเผ็ดกับเกินกลางจังน้อยครับบ่ถึงกับจัดมากเนาะ อันนี้จะเป็น ทำเป็นสองชุดเนาะชุดหนึ่งเอาขมชุดหนึ่งเอาเปรี้ยวก็ได้เด้อลูกค้าเด้อ หรือประมาณเป็นชุดละร้อยหรือว่าจะร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบแบ่งเป็นสองชุดก็ได้ เพื่อว่าจะอยากกินทั้งขมทั้งเปรี้ยว
นี่ต้มรสได้ใหญ่รสอ่อนกลางจัด
หรือจะแยกที่ไปก็ได้ครับ เพราะว่าหาเด็กน้อยกินน้ำ
รสไหนครับ รสจัดน้ำข้น
ผู้ใหญ่กินกับว่าเป็นหยังหรอกเนาะ เธอกินเรื่องไห้ไปเนาะ เจ็บจมูกเจ็บด้านดังรวยรวยไปแซ่บเฉย อันนี้อันนี้เป็นเปรี้ยวเนาะบัดนี้เอา
อ่า
เมื่อกี้นี่ต้มเอาเปรี้ยวไปแล้วบัดนี้หมอนี่เอาส้มบ่บัดนี้
ฮะ
เออเอาขม เอาเปรี้ยวแล้วก็เอาส้มเนาะมันจะ
อันนี้ขมหรือเปรี้ยวค่ะนี่
อันนั้นเปรี้ยว
ค่ะ
โอ้หมอนี่ขม
โอ้ย โอ้ยสลับกัน อันนี้เปรี้ยวแม่นบ่
เนี่ยครับ ที่มาเอาไปเอามาได้ทั้งเปรี้ยวสอง
แต่สันสันงงเลยเนาะ
เจ้าบ่ต้องงงขันเห็นผมนับหนึ่งสองสามแสดงว่าขมนี่คือให้สัญลักษณ์จำช่วยกันเอาเด้อ ขันบ่เห็นนับนั่นบ่จ้างกับพวกผม ครับผมนี่แหละนะสูตรนับก็มีประโยชน์เหมือนกัน เมื่อกี้นี่บ่ทันได้เห็นนับเนาะ บ่ทันได้นับแสดงว่าบ่เป็นขม แสดงว่าเป็นเปรี้ยว มั่นใจได้เลย แต่ถ้านับแบบนี้ขมแท้นี่นี่การนับจะมีประโยชน์แบบนี้หนึ่งสองสาม บางครั้ง เอฟ ซี ก็ถามมานับนับนับเป็นอย่างเขาค่ะ บางครั้งก็การลืมได้ลูกค้าเป็นพยาน
ครับผมสวัสดีครับ
อันนี้น้ำ
นี่หกสิบบาทครับผม ต้มรสจัดนะครับ
น้ำถ้วยเดียว อันนี้ขมเด้อเลย
ถ่ายตอนนั้นผม
กินหวานๆเท่าไหร่กินขม
อ่า
แม่นบ่ครับ
เจ็ดแปด
นี่ครับ
แปดสิบบาท
ยินดีเลยครับผม ยินดีให้เป็นของเจ้าทั้งหมดเลย
ก็เอาซุปบ่
ตอนแรกเป็นของ
ลาบซุป
เป็นของเจ้า แม่นบ่ ตอนแรกเป็นของคอยอยู่วันนี้ยินดีเลยให้เป็นของเจ้าทั้งหมดเลย อันนี้ครับผม
เอาซอยเอาซอยจุค่ะ
เอาอย่างน้ำ ผมเอาซอยจุน้ำ
อ่า